สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม James Bond 007 Bloodstone part ที่ 2 แล้วครับผม มาหลบซ่อนไว้ก่อน
What do you want?
เฮ้ยเฮ้ยพวกมันอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย มันเจอศัตรูว่ะ โอเค โอเค
Yeah, he doesn't
เหลบซ่อนไว้ดีๆนะ หลบเนียนๆไว้ ช้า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 
That tells nothing.
Hey, he's all yours. I'm not using a pair of pliers to pull out that guy's teeth.
หลบไว้ก่อนนะ ไป
Okay, you're cool. But Topside said there was some...
แตกสองสวยมาก ดีมากเลย โอเค เราต้องหาที่ไหนสักแห่ง กดเลขหนึ่งอ๋อ เข้าใจละ Section V13 ไปทางไหนดี ไปขวาเนาะ ไปขวา อ๋อ นี่ไง มีตำแหน่งบอกอยู่แล้ว ไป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 
We've secured the perimeter around the catacombs. The final access tunnel is blocked off.
หลบซ่อนไว้ หลบซ่อนไว้
Continuing patrols. Out. Right. What?
สวย ดีมาก นี่แหละปืนเก็บเสียงต้องเข้าใจนะครับผม เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้โหเกือบแล้ว มองไม่เห็นเลยอ่ะ มองไม่เห็นเลย ไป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 
I've had enough of
อะไรอะไรอะไร ชิบหายละ หลบไว้ก่อน ไปไปไป เล็งไว้ เฮ้ย แตกไปดิ
Keep firing!
ลงไปหนึ่ง ลงไปสองสวย สวยมากเลย ไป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  เฮ้ย แตกสองโคตรเท่เฟี้ยวฟ้าวน่าดูว่ะ กดเลขหนึ่งให้ไปทางไหน อันนี้คืออะไร สแกนดิ อ๋อโอเค อันนี้ให้อ่านไว้ผมแปลไม่ออกนะครับผม อ๋อไว้หาของเฉยๆ เราต้องหา ทางจุดๆก่อนนะ อันนี้อะไร เบรกเกอร์ลง อ๋อ โอเค จุดเจอพอแล้วครับผม เฮ้ยเฮ้ย พวกมันกำลังจะมาว่ะ หลบไว้ก่อน เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่าไป โดนไปดิ เราจับพ่อมึงดิ ฮ่าฮ่า สแกนแป๊บ โอเค โผล่มา โดน สวยไปดิ ฮ่าฮ่าฮ่าไปไปไป เราจะไปทางไหนดี อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ โอเค จุด checkpoint แล้วหลบไว้ก่อน ยิงถังเรียบร้อย
Where is our support? Situation critical.
โดนไปดิ ผมมา เรียบร้อยฮ่าฮ่า อ๋อแล้วเว้ยเดี๋ยวเราขอสลับปืนก่อนนะกด R ค้างโอเค ถนัด MP5 ครับผมมา เราจะไปเนตไปไหนดี นี่คืออะไร อ๋อไปได้เว้ย เจ๋วไปเลย ชน ฮ่าฮ่าทะลุแม่งเลยฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยแมป อ๋อเป็นไง เย้ถึงแล้ว อันนี้ต้องหาที่ไหนสักแห่งวะ อ๋อโอเคโอเคโอเค ไปทางนี้นี่เอง
Tanner, I'm in the catacombs. See if you can patch me into Tedworth's signal.
เขาโทรหาแทน เนอร์ครับผม เขาบอกว่าไป หาทางป้าย
Got it. Bring up your phone and it will give you Tedworth's position.
ซึ่งผมแปลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกนะครับ ผมเพราะว่าผมเคยเรียนภาษาอังกฤษอยู่นะครับผมแต่ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
Should lead you right to him.
นะครับ มองไม่เห็นเลยอ่ะมืดมากเลย โอเคโอเค ผมเข้าใจละต้องอยู่ตรงนี้เออใช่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  แล้วมันอยู่ไหนวะกด E ladder อ๋อปีนบันได โอ้ย แดดจ้าเลยทีเดียวไปไปไปวิ่ง วิ่งดีรออะไร พวกมันกำลังถล่มแล้วโอ้โห ไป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  โดดสิ เย้ เป็นไง โดด ไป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  เอ้ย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  เร็วเร็วเข้าสิ drop ปล่อยโอเค โดด ดีมาก เร็วเข้าเร็วเข้า ไปปลาปล่อย ดีมาก โดด ไปไปไปวิ่ง ลงลงลงปีน ดีมากเลย สุดยอด อ๋อเป็นไง รอดสักทีไปลง โอเค
I'm in the east chamber. Structure's holding.
ปีน หลบก่อน
Some rubble's come down, but otherwise it's dead in here.
โดนไปดิเก็บเสียงฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีใครรู้ตัวหรอก หลบไว้กดเลขหนึ่งโอเคผมเข้าใจละ ไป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  กดเลขหนึ่งดิอ๋อโอเคโอเคหลบไว้ก่อน ก่อนที่มีศัตรูมาไปไปไป อ๋อต้องไปทางนี้โอเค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  เฮ้ยหลบเกือบรู้ตัว เรียบร้อย ผมมันรู้ตัวแล้ว เวรละ เปลี่ยนก่อน เฮ้ย โดนไปดิ เรียบร้อย ผมมันรู้ตัวแล้ว หลบไว้ โอเค ไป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 
Need support!
หลบเนียนๆไว้ เรียบร้อย โดนไปสอง โดนไปสามเรียบร้อย ฮ่าฮ่า เฮ้ย หลบไว้หลบไว้ เรียบร้อย ผมมาดิ สแกนดิ โอเค ไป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  หลบไว้
He's in my sight!
โคตรมืดอ่ะ มืดมากเลย
Don't let him move!
ดีมาก
No!
โอ้ยโอ้ยเปลืองกระสุนว่ะ
Where's my support?
โดนเรียบร้อย ไป สแกนดิ เฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเชียว อ๋อ ไปอุโมงค์ตรงนี้ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค รีรถ ดีมาก ไปไปไป ไปทางไหนวะ ทางนี้ โอเค
Come on, Tedworth. On your feet.
ลงไว้
You're wasting your time.
โอเค ใช่แล้ว ทางนี้แหละ
Tell him anything. We'll see about that. Now move!
ทางไหนวะ อันนี้ไม่ต้องสนใจครับผม กดเลขหนึ่ง ลงไว้ จริงๆก็ผมมาดิ เฮ้ย นี่ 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 โอเค ศัตรูไม่รู้ตัวแล้ว ดีมากเลย หลบไว้ โอเค ปืนเก็บเสียง โดนไปหนึ่ง เรียบร้อย ไป หลบซ่อนก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า เข้ามาดิ อุ๊ยอุ๊ยโอเค โอเค โอเค แตก ยิงหัว เรียบร้อย ช่วยด้วย มิสเตอร์ ช่วยผมด้วย โอเค ให้ช่วยเหลือคนครับผม
Here, this way.
ทางนี้แหละ ถีบ ดีมาก
Who are you? Who did this to you?
นายเป็นใคร นาย
Bernin.
มาจากไหน วิเลน
His name is Bernin.
เขา ชื่อวิเลน
He wanted my research.
ผมไปไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกนะ
My formulas.
อ๋อ โอเค โอเค
For bioweapons.
ให้ปีน อ๋อให้ปีน
We've got to get you out of here.
ให้ปีน
I'll never make it. The only way is to climb out. But it's not too late.
ไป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 
Maybe you can still save Tedworth.
ไปต่อเว้ย ไปต่อ กระโดดทางนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ทางนั้น ทางนั้น เออ ดีมาก โอเค แล้วก็จะไปทางไหนดี โอเค กดเลขหนึ่ง อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ โอเค ดีมาก
Damn you!
โอ้
I said walk!
โคตรมืด อ่ะ
Bernin is a skilled man. He can squeeze blood from a stone
มืดมากเลย หลบไปก่อน
bare hand.
โอเคทาง
I'm just giving you some friendly
นี้ทางนี้ทางนี้เออ
Talk is what you make.
เดี๋ยวหาบันไดก่อนนะหาบันไดก่อน บันไดอยู่ไหนวะ ลงมาตั้งไกลแล้วผมเลขหนึ่งอ๋อ ปีนอ๋อเข้าไปทางนี้ โอเค แล้วก็ไปขวาเนาะไปขวา ปีนโอ เค
Come in, Bravo. Bravo, do you read?
เฮ้ยศัตรูอยู่นี่
Over. Still nothing from topside or the tunnel patrols.
หลบไว้
Yeah, it looks like the cells have gone quiet.
โดนไปดิฮ่าฮ่าฮ่า ศัตรูไม่รู้ตัวหรอกฮ่าฮ่าเก่งจริงก็ผมมาดิ เฮ้ยรู้ตัวแล้วศัตรูรู้ตัวชิบหายละเอาไงดีเอาไงดี เขาเก่งจริงก็มาดิเก่งจริงก็มา
Just shoot him!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรมาทำไมหลบไว้ก่อน
Covering fire! Take him out!
สลับปืนก่อน มา
We need to take
โว้ว เราไว้เราไว้เราไว้ดีมาก สวย ไปไปไปเอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งถล่มแล้วว่ะ ไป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  แม่งเอ้ย ลงไปดิ
I need support!
เรียบร้อยไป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  ลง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 ดีมาก นี่ชาร์จแม่งเลยฮ่าฮ่าฮ่า โอเคแล้วก็ กดเลขหนึ่งดิ ให้ไปทางไหนอ๋อปีนปีน ต้องกดเลขหนึ่งทุกครั้งนะจะได้ไม่ลืมนะครับ ไปไปปีนปีนปีนบันไดโอเคเลขหนึ่งสมาร์ทโฟน เขาบอกว่าจะสแกนตำแหน่งให้ไปทางไหน อ๋อตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเค ปีนเลยปีนเลย เฮ้ยอะไรวะใครวะ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อตรงนั้นตรงนั้นไปกระโดด ดีมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดดไปดิฮ่าฮ่า ว่าแล้วเชียว ไปทางนี้แหละทางนี้โดดจำไม่ได้สวย โอ้ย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  โดนเรียบร้อย รอไว้รอไว้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อทางนี้ไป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 วิ่งวิ่งวิ่งลงลงลง ดีมาก โอ้ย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  โอ้ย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 เกือบตายเกือบตาย งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว เอา หลบเก่งเหรอหลบเก่งเหรอ ผมมาดิ เก่งจริงก็ผมมาดิ โดนยิงแม่งเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ยิงทะลุเลยเฮ้ย อะไรอะไรอะไรของมึงเฮ้ย ชาร์จแม่งเลยนี่เรียบร้อย ไปไป โหลดกระสุน ดีมาก กด R ค้าง โอเค ไม่รู้ปืนนี้ใช้ได้หรือเปล่าใช้ดีหรือเปล่าเอาปืนไรเฟิลดีกว่านะโอเคไปทางนี้แหละทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค
Tanner, what do we have on a man named Bernin?
ชันเนอร์ เราต้องหา ชื่อเบริน
Hold on, I'm doing the search.
แต่ว่าบอกกำลังหาอยู่
Here it is. Bernin, low-level gangster, a middleman.
อ๋อเขาโทร หาอยู่ครับผม
If he's got Tedworth's research, he probably won't be holding onto it for long.
ไปเลยไปเลยไปเลย สแกน อ๋อให้ไปทางนี้โอเคโอเค ไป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 
What is for the USB drive?
รหัสผ่านอะไรสำหรับ ของแฟลชไดรฟ์ ว่าต้องหา
Key to crack the code!
โค้ดที่ไหนสักแห่งวะ
Stop!
หยุดนะ หยุดนะ
Stop! I'll tell you.
อย่าทำแบบนี้ โอ้ แต่ตอนมาตินง้ามีงี้ด้วยเสียวไปเลย
Bond to MI6. Tedworth's dead. Bernin's on the move.
กด S เบรก
Do you have him on satellite?
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
Confirmed, 007. We're tracking him.
เอาละจังหวะ นี้โอ้โห
Let us know if you lose visual contact.
ชน
Will do.
เอ้ยไปเลี้ยวซ้ายทำไมโอ้ยอะไรวะ <laughs> เบรกมือ สวยเอ้ยเอ้ยโอ้ย รถขับช้าจังวะ เอ้ยโอ้ย ไปไปไป ตาม Bernin ไปโอ้ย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  เบรกเบรกเบรก ดีมาก เอ้ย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 รถ เกือบไปแล้ว หลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อย ผมต้องรีบแล้วไปเลยแมกนัมหลีกทางหน่อยโอ้ โคตรโหด เลี้ยวซ้ายขวาซ้ายซ้ายดีดีมากแล้วโอ้โหไปยิงถังน้ำมันทำไมเนี่ยเอา ไปขวาไปขวาดีมาก เบรกมือยูเทิร์น โอ้โห
He's pulled a U-turn in the tunnel. Where's he heading?
ดีมากเลยดีมาก
He seems to be going for the docks, 007.
ตามไปตามไปตามไป
Stay with him. We can't lose those documents.
อ๋อแล้วจังหวะนี้โหดูรถมากี่คันแล้วเนี่ยโอ้ย หลีกทางหน่อยดิเอ้ย โอเคไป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  ไปทางลัดเลย <laughs> ฮ่าฮ่าเบรก หลีกทางหน่อยดิ ผมต้องรีบแล้ว ขอทางหน่อยดีมาก ชนฮะเฮ้ยรถสวนมา เอ้ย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 โอ้ยโอ้ยมืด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  โอ้รถตำรวจ แม่งเอ้ยดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไงดีวะเอ้ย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 โอ้ย ลืมเบรกหน้าเลย เบรกด้วยเบรกด้วยเออ เออใช้ได้ใช้ได้ว่ะ ไปเว้ย โอ้ยมืดมืดมืดมองไม่เห็น โอ้ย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  เอาไปชนกูทำไมสัตว์เอ้ย เอ้ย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  เลื่อนซ้ายขวาไม่ได้ครับผมมองซ้ายมองขวาไม่ได้เลย เอ้ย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 ชนเลยเออ ไปเว้ยไปเว้ยโอ้โหอย่างนี้โคตรมันเบรกเบรกหน้า ดีมากดีมากเออโอเค เร่งเลยจังหวะนี้เร่งเลย โอ้ยโอ้ย เอาเว้ย รถ เกือบไปแล้วเชียวเกือบไปแล้ว จ้าไม่โดนล็อก ไปแล้วเว้ย ขอบใจมาก
He's left the dock area, Tanner. Can you see where he's going?
รถอะไรวะเนี่ยโอ้ย
He's headed east, 007. Due east.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะมาขวางทางทำไมเนี่ย ขอทางหน่อยดิเฮ้ย ขอทางหน่อยดิ โอ้เฮ้ยรถบัส โอ้ อย่าแพ้อย่าแพ้อย่าแพ้ อ้าวแพ้เฉยเวรกรรม เอาละเว้ยจังหวะนี้ โอ้ โอเคไปตรงกลาง ดีมาก ไปเลยจังหวะนี้เอ้ยขอทางหน่อยดิดีมาก ไปไปไปยาฮู ไปซ้ายเลยไปซ้ายเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไหม้แล้วโอ้ โอ้ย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 ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ยตายแล้ว รถอะไรวะเนี่ยโอ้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 ย
Make sure he's dead. I'm going.
Bond, can you hear me?
โอเคต้อง จัดการเลยเหรอ
Come in, 007.
โอเคต้องจัดการแล้วล่ะ
We have a man down! Stop!
รถเร็ว ดีมาก ไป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  ตามเฮลิคอปเตอร์ไป ให้ขึ้นฮอใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยปืน AK 74 ยิง สะใจโว้ยเรียบร้อยดีมาก วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ทางนี้แหละทางนี้ทางนี้
Lower! Getting lower!
ตามลงไว้ตามลงไว้
Abort! Abort!
โอ้กระสุนหมดชิบหาย โดนไปดิหัวแตก <laughs> หัวแตกไปเลยไปไปไป ไปทางไหนอ๋อทางนี้ทางนี้ใช่แล้วใช่แล้วทางนี้แหละ
Take him out! Give us time!
จะไปไหนล่ะ เฮ้ยเฮ้ย หลบไปก่อน เกือบตายเลยกูไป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  หลบไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ดีตอนเร็ว ระเบิดชิบหาย แม่งเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้เกือบตายครับท่านผู้ชม เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไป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  เฮ้ย ชาร์จแม่งเลย จริงๆก็มาดิ โอเคสลับปืนโอเคกด R ค้างดีมาก กดเลขหนึ่ง หลบซ่อนไว้ก่อนโอเค จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนเอา อะไรของมึงฮะ กระสุนใกล้จะหมดแล้วชิบหายละเฮ้ยระเบิด ระเบิด หลบไว้ก่อน หลบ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  ต่อยต่อยเร็วเร็วเร็วอย่าช้าอย่าช้าดีมาก แตกหนึ่ง แตกสอง เดี๋ยวไม่ตายวะแตกสาม โอเคไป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  กดเลขหนึ่งให้ไปทางไหนอ๋อทางนั้นทางนั้นขึ้นบันได ขึ้นบันไดเลย โอเค อ๋ออันนี้ใช่ไหม ถีบ สวยดีมาก ลดกระสุนก่อนโอเคไปซ้ายครับผมทางนี้แหละโอเคทางนี้ทางนี้ แล้วก็ลงทางนี้ ดีมาก เฮ้ย พวกมันไปไหนวะ โอ้ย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  หลบไว้ก่อน อะไรของมึงอะไรของมึง เดี๋ยว หลบไปดิ ไปไป หลบซ่อนแกเอ้ย โอ้กดปิดปุ่มเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบตายเลย หัวแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วอะไรของมึง เรียบร้อยฮ่าฮ่า โอเคเราไปที่ไหนสักแห่งอ๋อทางนี้ทางนี้โอเคไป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 
You take him out.
เฮ้ย แตกหนึ่ง เร็วเร็ว ไปเลยจังหวะนี้ไปเลย รอไว้ก่อน แตกหนึ่งเรียบร้อย รอไว้รอไว้ แตกสองโอเค อ๋อไม่โดนไม่โดนว่ะ ผมว่านี่ เรียบร้อย <laughs> นัดเดียวตายเลยหัวแตกอะ ยิงหัว โอเคโอเคไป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  ทางนี้แหละทางนี้ ถูกต้องละ อุ้ย จะหนีไปไหนอะจะหนีไปไหน โดน หัวแตกหัวแตก โอ้ย โดนตุยวะหลบซ่อนก่อน เรียบร้อยไปเลยจังหวะนี้ไปเลย โอ้ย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  แตกสอง โอ้ยจะตายหาแล้วชิบหายละ ไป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  โตไปดิฮ่าโหดไหมล่ะมึง
Why is he still alive?
โดด ดีมาก
Can't be allowed to stop the exchange. Deal with him.
เออ
One of you just shoot him.
โดดไปดิหัวแตก ทางไหนวะ
Lower, lower, damn you! We need to finish this now!
เอามันถึงแล้ววะ โอ้ยจะหนีไปไหนฮะจะหนีไปไหน
I want a name. Who are you working for?
โอ้ยเป็นใคร
Never.
ใครเว้ย
Let's try that again.
ไม่บอกหรอก ไม่งั้นตายแน่
Who is it? Who hired you?
ใคร
Give me the name.
บอกชื่อมาสิ
Pomeroff.
เพราะว่า
Stefan Pomeroff.
ผมชื่อพอม
And where's he taking those papers?
โอเค
What is it, 007? Did you intercept the research?
อะไรคือ 007
No, the researcher is...
โอเคโอเคเดี๋ยวผมแปลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกนะครับผมข้ามเลยแล้วกัน นอประเทศอะไรอ่ะ อาเพิร์ดอะไรล่ะ
James.
เจม
I almost didn't recognize you.
I'm sorry, have we met before?
โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับ